ใกล้เต็มแล้วครับใกล้เต็มแล้ว <laughs> ของแท้ครับ บ่น่ากลัวครับ ดินแห้งดินแห้ง โอ้โห โอ้ตบดาก <laughs> บ่ต้องเกียด ที่ลงสระเลย
เอาบักเขือขึ้นมาเนี่ย
<laughs> โอ้บ่ได้เกรดเลยเป็นไง เที่ยวนี้บ่ได้เกรดเลยวะ <laughs>
นะ
เพิ่นต้มเฮ็ดหยังเป็นไงนี่ ปลูกหญ้าติ
โอ้ยเพิ่นกระตบให้มันกว้างไปตื้อๆนะ
อืม
แล้วคนมีเงิน อยากให้เพิ่นสิอยากเฮ็ดตัว
อืม
คนเราเพิ่นก็ตบตบเราเพิ่นก็คน
<laughs> ก้นแล้วถมถมแล้วก้นนี่ติ ก้นบ่อื่นเงินเนาะ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี รุ่นยอดนิยมเขาเลยตัวนี้ เอ่อต้นต้นนี้หยังนี่ อินทผลัม น้ำข้มเป็นตะนายด้วยนี่
ต้นละเจ็ดพันต้นไปมา
มีต้นละเจ็ดพัน อาตัว เอาเหมือนเหลี่ยมนั่นพอดีอะเสริมหมองต่ำ <laughs> เสริมหมองมันต่ำเนาะพ่อใหญ่พุ่น
คนปลูกต้องมี
อืมเสียงเบรกแน่นอนครับ เสียงเบรกสร้างห้อง <laughs> ล็อกกี้ สายล็อกครับสายล็อก อืม โอ้ ตบดากอีก ตบดากปิดท้าย <coughs> ไรหน้า สวนผสมหรือว่าโคกนอกหน้าครับ พุ่น พื้นที่ อยู่นี่ประมาณห้าสิบไร่ได้ครับ ประมาณห้าสิบไร่ครับโคกหนองนาเพิ่น มีสระน้ำมีบักพร้าว โอ้หลาย แผงโซลาร์เซลล์ อ่ะสายดันลุยต่อ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับนี่ สายดัน มาอีกแล้วสายล็อก นาเลดครับ โอ้อืม แน่นอนดันถมสระ ดินเทง่ายครับ ดินเป็นก้อน บ่ติดกระบะดินแห้ง ดินแห้งเป็นก้อน ดันกับดันง่ายครับนี่ รถดันกับดันง่าย ถมสระครับถมสระเก่า สายล็อกไม่แล้ว ทีมงานนี่ ล็อกกี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับนี่ มีฮีโน่มาผสมอยู่ขั้นเดียวครับ ทีมงานสายล็อกของแท้ แลนบ่ไกลครับ กิโลกว่าๆ โอ้ ใส่ขอบ ขอบเลดพร้อม ถอยมาถอยมา มาอีกมาอีก อีก เยี่ยม <laughs> ถือว่าใส่ดินหลายอยู่ โอเคเลยครับ